เขาก็รู้สึกลดความเครียดไปได้เยอะ
ค่ะ
นะครับพอครบเจ็ดวันเนี่ยเขาก็ปล่อยผมออกมาโดยปล่อยมาชุดเดียวกับทางคุณตู่คุณเต้นอาจารย์ธิดา
อ๋อ
คุณวีรการคุณก่อแก้วคุณนิสิต
ค่ะ
นะฮะสินธุภัย
ก็เรียกว่าแกนนำหลักๆก็ได้ถูกปล่อยตัวมาพร้อมๆกันภารกิจนะคะในช่วงเจ็ดวันคุณหมอเห็นว่าได้มีการเขียนเป็นหนังสือใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ฮะ ใช่ ครับคืออย่างนี้ฮะคือพอดีผมเห็นว่าแทนที่จะปล่อยเวลาให้ ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์
ค่ะ
เพราะว่าสำหรับผมเนี่ยต้องเรียนด้วยความเคารพนะฮะซึ่งบางท่านอาจจะบอกว่าผมไปโจมตีเขาไอ้นี่ไม่ใช่เราเล่าความจริงให้ฟัง
ค่ะ
คือไม่ได้รับอนุญาตให้อ่านหนังสือพิมพ์นะฮะไม่ได้รับอนุญาตให้ดูทีวีไม่ได้รับอนุญาตให้ฟังวิทยุนะครับแล้วก็
อืม
เขาก็เอาใจใส่เราเขาถามว่าร้อนหรือเปล่าอย่างเก่งเราก็ได้พัดลมมาเราก็ได้พัดลมจากเขามานะฮะเพราะหนังสือเนี่ยไม่ได้อ่านหรอกครับ
ค่ะ อ่านไม่ได้
ออพอเราขอเรียกร้องหนักเข้าเนี่ยเขาก็เลยให้มาหนึ่งฉบับ ก็ประมาณสักวันที่สามหรือวันที่สี่แล้วเราได้อ่านฉบับเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมก็เลยมีเวลาว่างเยอะ ก็เลยขออนุญาตที่จะมีปากกาดินสอและกระดาษเนี่ย
อืม
มาเขียนอะไรบางอย่างที่เป็นทึกความทรงจำในอดีตของผม
ค่ะ
เพราะว่าผม หมายมาตรปรารถนาเนี่ยมุ่งมั่นมุ่งหมายเนี่ยในการที่เขียนถึงคุณแม่ผม
ค่ะ
เพราะคุณแม่ผมเนี่ยทำให้ผมเนี่ยนะ มากเลยที่ต้องเคารพเนี่ยคนทุกคนในโลกนี้อย่างเท่าเทียมกันไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นเพศหญิงเพศชายไม่ว่าคนคนนั้นจะมากยากดีมีจนจะเรียนหนังสือสูงต่ำขนาดไหนเชื่อศาสนาไหนก็ตามอะไรก็แล้วแต่นี่นะฮะจะมีฐานะทางสังคมแบบไหนก็ตามเนี่ยเราดูถูกดูหมิ่นดูแคลนเขาไม่ได้ผมได้แม่แบบจากคุณแม่ผมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่ผมนี่เป็นคนจีนมาจากเมืองจีนไม่รับการ ศึกษาไม่ว่าภาษาจีนหรือภาษาไทยนะฮะภาษาจีนพูดได้เท่านั้นเองเขียนไม่ได้อ่านไม่ออกภาษาไทยก็เขียนไม่ได้อ่านไม่ออกตัวเลขก็เขียนไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าบวกลบคูณหารเพื่อทอนเงินได้เวลาค้าขายเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมก็เลยเห็นสมควรในการที่จะเขียนถึงคุณแม่ผมคุณภาพเพื่อเขาเห็นว่าคนคนหนึ่งนี่นะครับไม่ได้เรียนหนังสือนะครับแล้วเป็นคนจีนมาจากเมืองจีนน่ะ
ค่ะ
ว่าไปแล้วเนี่ยค่อนข้างจะถูกดูดูหมิ่นดูแคลนด้วยในสมัยจอมพลปเนี่ยดูหมิ่นดูแคลนมาก
อื
นะฮะแต่ว่าเขาเนี่ยมีหลักปรัชญาชีวิตที่สูงมาก
ม ค่ะ
สูงมากเลย คือเขาสามารถที่จะบอกเตี่ยได้เลยเตี่ยตอนนั้นเนี่ยความที่เตี่ยเป็นคนจีนมีใบต่างด้าวเพราะนั้นซื้อที่ดินไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินไม่ได้
ค่ะ
เตี่ยก็เลยขายวัสดุก่อสร้างเนี่ยนะฮะก็เลยไปรับเหมาก่อสร้างก็เลยต้องไปอาศัยคนอื่นเนี่ยนะฮะให้เป็นคนเช่าที่ดิน
ค่ะ
นะครับเราไปปลูกสร้างปรากฏว่าปลูกสร้างเสร็จนี่ใช้เงินร่วมล้านบาทสมัยโน้นนะฮะสมัยเตี่ยผม
โอ้โห
ร่วมล้านบาทปรากฏว่าเจ้าของที่เจ้าเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่สามารถที่จะเช่าได้เนี่ยหรือเจ้าของที่นี่ยึดไปเลย
เยอะนะคะ
ยึดไปดื้อๆเลยบอกไม่ใช่ของคุณนี่ของฉันฉันเป็นคนขายเองเงินเข้ากระเป๋า
อืม ค่ะ อืม
นี่กรณีหนึ่งเตี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับนะฮะไม่ใช่เอาเรื่องเตี่ยนี่มามาประจานแต่ว่าเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
เตี่ยก็กุ้มเป็นเรื่องธรรมดาเพราะเงินมันหายากนี่ฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็อีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือสมัยนั้นเนี่ยเตี่ยมีใบต่างด้าวเพราะนั้นนี่มี
อืม
ผู้จัดการธนาคารแห่งหนึ่งตอนนั้นตอนนี้ตอนนี้โดนคนเขา เนื่องจากไปโกงเขาเยอะนะก็เลยมีคนว่าจ้างกันเนี่ยเอามือปืนไปฆ่าเขาตายไม่ทราบเหมือนกันว่าใครเป็นมือปืนไปว่าจ้างเขาตายฆ่าเขาตายนะแต่เตี่ยนี่ความที่คนจีนเขาคบกันด้วยความเชื่อใจกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะเตี่ยก็เลยวางใจว่าเอาเงินไปฝากเอาเงินไปฝากแล้วเขาบอกว่าเออไม่เป็นไรเถ้าแก่ นะเดี๋ยวฉันเอาเงินเข้าบัญชีเองเพราะเตี่ยไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน
ค่ะ
นะครับนี่ก็เหมือนกันนะศูนย์ไปเป็นล้านเตี่ยกินไม่ได้มาแล้ว
อืม
แม่เนี่ยต้องปลอบเตี่ยบอกว่า อย่า กุ้มใจไปเลย
ค่ะ
ถ้าไม่มีสตางค์เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยนะ ฉันเนี่ยจะเอากะลามะพร้าวเนี่ยไปขอทานเนี่ยมาเลี้ยงเธอเองไม่ต้องกุ้มไปเลยอย่างนี้แล้วเตี่ยนอนหลับได้ฮะ
โอ้ อืม
แล้วเธอไม่ต้องห่วงคุณไม่ต้องห่วง
อืม
นะฮะฉันเนี่ยจะไปหาเลี้ยงเธอเองเป็นต้นที่ผมมาเล่าให้ฟังฮะว่าคุณภาพของผู้หญิงเนี่ยมันสูงส่งขนาดนี้แล้วจริงๆเนี่ย
ค่ะ
แม่ผมมีหลักปรัชญามากมายซึ่งถ้าใครติดตามในเว็บเพจของผมนะฮะใน
ค่ะ
Facebook ของผมเนี่ยผมเขียนไปทั้งหมดแล้วสามสิบตอน
อ๋อ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมจะนำมาตีพิมพ์เป็นเล่มนะฮะอันนี้ไม่มาโฆษณาขายหนังสือนะ
ค่ะ
คิดว่าเป็นประโยชน์
อันนี้คือเหมือนเป็นแรงบันดาลใจในช่วงที่ถูกจองจำอยู่แล้วก็เขียนออกมาใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ ใช่ฮะเพราะฉะนั้นในนั้นจะมีรายละเอียดมากเลยเพราะว่าแม่นี่อย่างเช่นตอนสมัยนู้นเนี่ยนะฮะตอน ประธานาธิบดีเคนเนดีเนี่ยนะถึงแก่อสัญกรรมผมไม่ทราบใช้สูตรศัพท์ถูกหรือเปล่านะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการจัดพิธีใหญ่ระดับโลกเลย
ค่ะ
ใหญ่มากเลยแล้วแม่ก็เฝ้าชมการถ่ายทอดและแม่ก็ ปลื้มมากแล้วก็พูดชม ประธานาธิบดีเคนเนดีมากว่าเป็นคนดีของโลก
ค่ะ
แล้วถัดมาไม่นานเนี่ยรู้สึกจะเป็นปีเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยแต่แต่แต่ต่างเดือนกันจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ย ถึงแก่อสัญกรรม
อืม
นะครับ ปรากฏว่าเนี่ยคุณแม่ก็รู้นะฮะ ว่าจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ย ถึงแม้ตอนนั้นเนี่ยหลายคนบอกว่าจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ยนะฮะทำประโยชน์ให้กับประเทศไทยมากมายเช่นตัดถนนมีน้ำประปานะฮะมีไฟฟ้ามีทางอะไรน้ำไหลไฟสว่างทางดี
อ่าใช่ค่ะ
มีงานทำนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นอะไรเขาเรียกอะไรนะงานดีมีเงินทำอะไรอะไรมีงานทำอย่างเงี้ยแม่ยังบอกว่าคนคนนี้เป็นคนไม่ดี
ค่ะ
แปลว่าแม่เนี่ยเขามีทัศนะทางการเมืองที่แบ่งแบ่งแยกชัดเจนว่าถ้าเป็นประชาธิปไตยแล้วแล้วก็ท่านถือว่าเป็นเรื่องที่ดีคือเคารพความเป็นมนุษย์ให้สิทธิแสดงความคิดเห็นได้ให้เคารพความคิดเห็นที่แตกต่างก็ได้แต่จอมพลสฤษดิ์เนี่ยแม่ท่านเห็นว่า
ค่ะ
เวลา นะครับมีไฟไหม้เนี่ยมีการจับปุ๊บเนี่ยนะจอมพลสฤษดิ์เนี่ยตัดสินยิงเป้าประหารชีวิตด้วยมาตราสิบเจ็ดทันที
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมได้เรียนรู้จากแม่ผมมากครับเพราะฉะนั้นผมก็เห็นว่าในระหว่างที่อยู่ในคุกเจ็ดวันเนี่ย
ค่ะ
มันน่าจะเป็นประโยชน์ที่จะเขียนเรื่องราว
เขียนได้เป็นเล่มเลยใช่ไหมคะ
ครับลงใน Facebook เนี่ยสามสิบตอนฮะคิดว่าประมาณสักร่วมๆเจ็ดสิบหน้า
Facebook โอ้สามสิบต่อ
แต่เดี๋ยวดูว่าถ้ามีคนสนใจนะฮะผมก็อาจจะรวมพิมพ์เป็นเล่มเพื่อที่จะ
อืม ค่ะ อ่า
ดำเนินการจำหน่ายแจกแจกกันทั่วไปนะครับ
ค่ะ นี่ก็เรียกว่าเป็น เรียกว่าเป็น อะไรดีงานอดิเรก
ใช้ชีวิตในเรือนจำ
นะ การใช้ชีวิตในเรือนจำนะให้เป็นประโยชน์นะในช่วงเจ็ดวันที่ถูกจองจำทีนี้พอหลังจากได้ออกมาพร้อมกับแกนนำหลักคนอื่นๆนะคะ
ให้เป็นประโยชน์ครับ ครับ ครับ ครับ
ก็ ว่างเลยกว่าที่จะมาถึงวันนี้ที่เรามานั่งพบปะกับพี่น้องประชาชนในช่วงที่หลังออกมาค่ะคุณหมอคุณหมอทำอะไรบ้าง
คือตั้งสามเดือนนะฮะผมก็รู้สึกว่าเหวเหงาแล้วก็ คิดถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่เคยร่วมเคลื่อนไหวมาด้วยกัน นะฮะผมใช้คำว่าเคลื่อนไหวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ผมทำก็คือว่า ผมอยากจะสรุปบทเรียนนะฮะผมก็นั่งสรุปบทเรียนผมเอง นะส่วนมีโอกาสเหมาะสมเนี่ยจะค่อยๆทยอยเขียนออกมานะครับแล้วผมก็ยังยืนยันว่าสันติวิธีนี่แหละ
อ๋อ
นะครับเป็นแนวทางที่เราควรจะต้องเดิน อย่างยืนหยัด
ค่ะ
นะมุ่งมั่น
ค่ะ
เราเปลี่ยนเป็นแนวทางอื่นไม่ได้เป็นอันขาดครับ
อืม
ผมถึงนำร่องและผมดีใจครับที่เราใช้สถานีโทรทัศน์แห่งสันติภาพเพราะผมสรุปบทเรียนฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะก็มีบางข้อบางบางประการ นะซึ่งผมขออนุญาตกราบเรียนท่านผู้ชมนะอาจารย์ธิดาเขาสรุปบทเรียนได้เยอะกว่าผมแล้วก็เขียนอยู่ในเฟซเขาในเพจเขาออกมาเยอะแล้ว นะครับแล้วข้อต่อมาเนี่ยผมก็พยายามที่จะศึกษาหาความรู้
ค่ะ
นะครับการเปลี่ยนแปลงของโลกไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงของยุโรปการเปลี่ยนแปลงของจีนการเปลี่ยนแปลงของญี่ปุ่นการเปลี่ยนแปลงของเกาหลีซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในการที่นำมาสนทนาในรายการของเรา
ค่ะ
ซึ่งคุณแอนได้ได้บอกไปตอนต้นรายการแล้วใช่ไหมฮะเราจะพูดเรื่อง
ค่ะ
ก้าวเดินหน้า
ค่ะ
ต่อไป
แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวไปไว้ในช่วงหน้าเดี๋ยวขอช่วงนี้ช่วงนี้ให้ครบประเด็นเกี่ยวกับภายในเรือนจำนิดนึงนะคะ
ช่วงหลังไม่เป็นไร ตอนต้น ยังเลยฮะ อ่าได้ได้เอากลับกลับไปฮะ
อยากจะถามถึงคนอื่นๆนะคะที่คุณหมอได้ไปพบปะเอาที่สามารถจะจะพูดถึงได้ค่ะคุณหมอ
อ๋อ คือถ้าอย่างนั้นนี่ขออนุญาตที่จะเรียนท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ในเรือนจำเดียวกับผมเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่า เอ่ยถึงท่านเหล่านี้นี่ท่านคงไม่ได้ ถือสาอะไร นะครับก็ไม่ได้เอ่ยในแง่ที่ไม่ดี นะฮะที่โดนจำขังในเรือนจำเดียวกับผมก็มีคุณหมูมีคุณร้อน
อ๋อค่ะ
ไม่มีโอกาสเจอกันนะไม่มีโอกาสพูดคุยกัน
ค่ะ
แต่มีโอกาสวันหนึ่งเนี่ยก็คือว่าพอดี ออกมาตรวจสุขภาพ
ค่ะ
นะแล้วคุณหมูเนี่ยในวันตรวจสุขภาพเขาอนุญาตให้ไปอาบน้ำในห้องน้ำที่ทันสมัย เรียกว่าห้องน้ำทันสมัยไม่ใช่ห้องน้ำในในที่จำขัง
อืม ค่ะ
เพราะห้องน้ำในที่จำขังมันต่างกับห้องน้ำทันสมัยนะฮะ
อ่าค่ะค่ะ
นึกออกไหมฮะมันเป็นกำแพงที่เตี้ยและบ่อที่เตี้ยแล้วก็เป็นหลุมนะฮะหลุมถ่ายที่เตี้ยแต่ห้องส้วมทันสมัยก็มีทุกอย่างมีฝักบัวมีชักโครกมีอะไร
ค่ะ
ผมก็ทักทายสวัสดีเฮลโหล <laughs> คุณคุณหมูไม่ปูน้ำร้อนนะฮะ
ค่ะ
แล้วอีกท่านหนึ่งก็คือ คุณ ธนาวุฒิ วิชัยดิษฐ์
อ๋อ หรือว่าคุณวรวุฒิใช่ไหมคะ
นะครับ อ่าฮะ
โฆษกของนปช
อดีตนะฮะอดีตโฆษกนปชเพราะฉะนั้นผมก็เลยตะโกนทักทายเขาเวลาเขาเดินผ่านก็เท่านั้นเองนะฮะทราบว่าเขาก็ถูกขังในเรือนจำข้างหลังผมนะฮะ
อ่า
นะฮะส่วนอีกท่านหนึ่งนี่ก็มีท่านอาจารย์ดรประแสง
อืม มงคลสิริ
มงคลศิริแต่ว่าท่านเดินไกลๆเพราะว่าผมเห็นท่านเหมือนกันว่าเดินไกลมากแล้วผมก็ตะโกนทักทายท่านไม่ทัน
อืม
นอกนั้นก็ยังมี น้องอยู่อีกสักเจ็ดคนนะครับผมจำชื่อไม่ได้แล้ว
ค่ะ
นะครับก็อยู่ในกลุ่มกาดเนี่ยถูกคุมตัวไป
อืม
แต่ว่าพวกนี้ก็ขังรวมกัน นะไม่ไม่ถูกทุบตีนะฮะตอนหลังก็มีน้องอีกสองคนเนี่ยก็ผมก็จำชื่อไม่ได้แล้ว
ค่ะ
นะครับก็ในข้อหาหนึ่งหนึ่งสองนี่ก็ถูกคุมตัวไปจำในเรือนจำเดียวกัน
อืม
นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถูกทุบตีอะไร
อืม
ส่วนท่านอื่นผมไม่รู้เลยฮะเพียงแต่ว่าตอนกลับมาพบกันเจ็ดวันเนี่ยก็ได้พบคุณตู่คุณเต้นคุณ
ค่ะ
วีรการ
ค่ะ
อาจารย์ธิดาคุณก่อแก้วคุณนิสิตสินธุภัย
ค่ะ
เท่านั้นเองก็ได้คุยกันขมงโฉงเฉงเท่านั้นเอง
อ๋อคือหลังจากที่ออกมาแล้วเนี่ยบรรดาเหล่าอดีตแกนนำก็ได้มีการพบปะพูดคุยกันด้วยบ้างไหมคะ
ก็ ในวันที่ไปพบท่าน รองรองหัวหน้ารองประธานคสชฮะ
ค่ะ
นะฮะก็ก็ได้พบกับที่นั่น